สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็พามาชมเป็นทุเรียนเข่งนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมเป็นทุเรียนไซส์เข่งเล็กนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดโปรลดพิเศษให้กับลูกค้าอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาจัดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ วันนี้ก็จะให้ทั้งโปรลดแล้วก็โปรแถมเหมือนกันนะคะ ทุกๆไซส์นะคะ ดาวก็จะจัดโปรทั้งลดทั้งแถมให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ ก็จะมาช่วงปลายปีแล้วเราก็จะลดกันบ้างแถมกันบ้างนะคะ ลูกค้าจะได้เอาไปปลูก เข่งไซส์เข่งกันนะคะไซส์เข่งแบบนี้วันนี้ก็จะมาจัดโปรนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เป็นเข่งเล็กเป็นเข่งแบบต้นไม้สวยมากนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมกันแบบนึง ต้นไม้นะคะเป็นทรงพุ่มกระโดงเลยนะคะ ทรงพุ่มเดี๋ยวให้ดูทรงพุ่มก่อนลักษณะตั้งแต่ปลายยอดอ่าลงมาด้านล่างนะคะลงมาด้านล่างเนี่ย อ่าดูนะคะ อันนี้เป็นทรงพุ่มกว้างเลยนะคะเราไซส์เข่งเสียบยอดต่ำด้วยนะคะดูลักษณะกิ่งนะคะจะครอบเลยนะคะชุดนี้อ่าลักษณะทรงพุ่มแบบนี้นะคะเนี่ยทรงพุ่มกว้างเป็นกระโดงสวยมากนะคะชุดนี้อ่าเสียบยอดต่ำด้วยเนี่ยแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะโคนต้นอวบแข็งแรงสมบูรณ์เลยชุดนี้จะอยู่ในเข่งเล็กนะคะอยู่ในเข่งเล็ก อ่าแบบนี้เลยชุดนี้นะคะราคาปกติทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดนี้ราคาปกติอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะชุดนี้วันนี้ดาวก็จะมาจัดเป็นโปรลดราคาแล้วก็แถมให้กับลูกค้าอีกนะคะลดราคาพิเศษเลยนะคะชุดนี้เราจะลดกันแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะอ่าลดกันแค่ห้าวันหรือว่าลดกันจนต้นไม้หมดถ้าหมดก่อนไม่ถึงห้าวันก็คือจบโอเคแค่นั้นนะคะแต่ถ้าห้าวันเราลดกันต้นไม้ยังไม่หมดก็จะหยุดลดกันแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะราคาปกติ สี่พัน บาทเราลดราคาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้ทุเรียนเข่งเล็กสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำต้นละ สองพัน บาทสิบเข่งนะคะแถมให้ลูกค้าหนึ่งเข่งนะคะลูกค้าที่ต้องการนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งนะคะชุดสวยแบบนี้เลยสิบเข่งนะคะเข่งละ สองพัน บาทเราแถมฟรีให้หนึ่งเข่งลูกค้าจะได้ไปสิบเอ็ดเข่งในราคา สองหมื่น บาทก็คือเฉลี่ยง่ายๆสิบเข่ง สองหมื่น บาท สิบเข่ง สองหมื่น บาทลูกค้าจะได้ไปสิบเอ็ดเข่งสิบเอ็ดเข่งแค่ สองหมื่น บาทเฉลี่ยตกเข่งละ หนึ่งพัน กว่าบาทไม่ถึง สองพัน บาทเลยนะคะสำหรับชุดโปรลดวันนี้นะคะทุเรียนต้นไม้สวยมากยาวลิ้นจี่อ่าไซส์เข่งเล็กนะคะเสียบยอดต่ำเป็นทรงพุ่มทรงพุ่มกว้างด้วยนะคะต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะเนี่ยสวยมากนะคะสวยจริงๆชุดนี้อ่าเห็นไหมคะ คือ ดาว มาดูต้นไม้ในแปลงแล้วมันสวยมากแบบเนี้ยก็เลยอยากจะ ลดราคาเป็นโปรลดโปรแถมด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดาวจะลงโปรต้นไม้เป็นโปรลดโปรแถมให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากนะคะดูนะคะ ลักษณะต้นไม้เดี๋ยวให้ดูหลายๆต้นนะคะเนี่ยต้นไม้ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำเนี่ยถ้าเราปลูกไซส์เสียบยอดต่ำแล้วอ่ะไซส์กระโดงด้วยอ่ะพอต้นไม้เขาโตนะคะเขาก็จะกลายเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะทรงพุ่มจะสวยมากแล้วก็ต้นไม้ชุดนี้เมื่อปลูกแล้วเมื่อเขาออกลูกนะคะลูกของเขาจะอยู่ถึงพื้นดินเลยนะคะดูกิ่งด้านล่างกิ่งด้านล่างเราไม่ต้องตัดออกนะคะลูกค้าชุดนี้เพราะว่าเป็นเสียบยอดต่ำเป็นกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นกิ่งที่โตด้วยไม่ใช่กิ่งแกร่งนะคะถ้าทุเรียนที่เขาปลูกแบบว่าสูงโล่ไม่เป็นทรงพุ่ม ปลูกต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงแบบเนี้ยต้นไม้เขาจะขึ้นสูงโด่งเลยแล้วไม่เป็นทรงพุ่มแบบเนี้ยกิ่งด้านล่างก็จะแข็ง แข็งแล้วก็อ่า ไม่เป็นทรงนะคะแข็งแล้วก็จะเล็กด้วยแล้วก็ปลายยอดจะไม่แตกนะคะคือต้นไม้มันไม่สมบูรณ์ปลายยอดไม่สามารถที่จะเอาอาหารไปกินได้เนี่ยนะคะแบบนั้นต้องตัดกิ่งล่างออกแต่ของเรานะคะดูกิ่งล่างดูกิ่งล่างของเขานะคะให้ดูเนี่ยดูโคนกิ่งล่างแข็งแรงมากนะคะโคนกิ่งล่างแข็งแรงมากต้นไม้ของเราเนี่ยกินอาหารได้ถึงปลายยอดเลยแตกยอดก็จะสวยแบบนี้ต้นไม้ก็จะได้แบบว่าเป็นทรงพุ่มแบบนี้ทุกต้นนะคะอันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำด้วยนะคะเสียบยอดต่ำแล้วเรามาเลี้ยงเข่งไซส์กระโดงด้วยนะคะดูลักษณะต้นไม้จะสวยมากเป็นทรงพุ่มสวยแบบนี้เลยนะคะหรือถ้าลูกค้าที่ต้องการแค่หนึ่งเข่งสองเข่งสามเข่งสี่เข่งแบบเนี้ยเอาไปปลูกโชว์หน้าบ้านหรือว่าเอาไปตั้งไว้โชว์หน้าแปลงหรือว่าทางเข้าบ้านหน้าบ้านปลูกโชว์ทุเรียนแบบเนี้ยก็สามารถรับไปได้นะคะชุดนี้เราขายกันเข่งละ สองพัน บาทเท่านั้นแต่ถ้าลูกค้าสั่งสิบเข่งจะได้โปรแถมหนึ่งเข่งนะคะก็เท่ากับว่าเข่ง สองพัน บาทแถมหนึ่งเข่งก็จะได้สิบเอ็ดเข่งตกเข่งละพันกว่าบาททุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่อ่าไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำ ทรงพุ่มกว้างแตกทรงพุ่มสวยแบบนี้เข่งละ หนึ่งพัน กว่าบาทอ่ะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะอันนี้เรามาลดโปรพิเศษให้กับลูกค้าเลยเพราะว่าทุเรียนของเราเราเลี้ยงทุเรียนเองทุเรียนมีเยอะด้วยมีหลายไซส์เข่งด้วยนะคะยาวลิ้นจี่ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ หกหมื่น เข่งเหมือนกันนะคะเข่งชุดนี้เป็นเข่งเล็กชุดนี้มีอยู่ประมาณ หกหมื่น เข่งนะคะทรงพุ่มสวยนะคะเนี่ยทรงพุ่มกว้างทรงพุ่มเขาจะสวยแบบนี้ทุกต้นลำต้นกิ่งลักษณะของเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้ทุกต้นเลยนะคะอันนี้เราไม่ได้แค่พูดก็คือเราให้ดูเลยนะคะให้ดูลักษณะต้นไม้ของเราเนี่ยดูนะคะทรงพุ่มจะกว้างแล้วก็แตกยอดแบบนี้ทั้งหมดไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำเราจะได้ต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มสวยแบบนี้เองนะคะถ้าลูกค้าที่ซื้อไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำไปปลูกอ่ะลูกค้าพอประมาณหนึ่งปีลูกค้าก็จะได้ต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มกว้างทรงพุ่มสวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นบ้าง ดูนะคะเนี่ยลักษณะเสียบยอดต่ำเห็นไหมคะโคนต้นจะอวบกิ่งของเขาก็จะแข็งแรงแบบนี้เลยทุกต้นนะคะเนี่ยทรงพุ่มเห็นไหมคะทรงพุ่มจะสวยมากเลยนะคะชุดนี้ลูกค้าที่ต้องการเอาไปปลูกโชว์หน้าร้านหรือว่าเอาไปปลูกโชว์หน้าแปลงนะคะต้องการไม่กี่เข่งก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยดูดูลักษณะ ลำต้นแล้วก็ทรงพุ่มนะคะสวยมากนะคะนู่นทะลุไปตรงนู้นนะคะยาวลิ้นจี่ทั้งหมดเลยจะเป็นเข่งเล็กนะคะชุดนี้เป็นเข่งเล็กนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้จาก สี่พัน บาทต่อหนึ่งเข่งอ่าดาวมาลดเป็นชุดโปรนะคะชุดโปรเราขายเองแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่าเข่งละ สองพัน บาทดูนะคะเนี่ย สองพัน บาทหาซื้อไม่ได้นะคะยาวลิ้นจี่ดูลักษณะลำต้นที่เป็นทรงพุ่มกระโดงนะคะเนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็ลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ไม่มีนะคะไม่มีเลยบอกจริงๆว่าไม่มีเข่งเขาจะสวยมากสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะทรงทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มแม่ทรงพุ่มเตี้ยนะคะแล้วกิ่งก็จะกว้างทรงพุ่มก็จะกว้างด้วยแบบนี้นะคะ อ่าสวยสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆนะคะเข่งละ สองพัน บาทแล้วลูกค้าสั่งสิบเข่งได้แถมไปอีกหนึ่งเข่งแบบนี้ไม่มีนะคะตกเฉลี่ยยาวลิ้นจี่ไซส์เข่งเล็กเป็นทรงพุ่มกระโดงแบบนี้นะคะต้นไม้แค่เข่งละ หนึ่งพัน กว่าบาทเองนะคะอ่าวันนี้ลดโปรพิเศษเลยนะคะลูกค้าที่ต้องการปลูกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่สุดคุ้มนะคะราคาสุดคุ้มราคาสุดพิเศษราคาแบบนี้หาไม่ได้นะคะดูนะคะทรงพุ่มทรงพุ่มสวยมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นทรงพุ่มยาวลิ้นจี่นะคะต้นไม้กระโดงเสียบยอดต่ำกิ่งเขาจะกว้างแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลูกได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงสามปีด้วยซ้ำนะคะทุเรียนชุดนี้ดาวการันตีเลยนะคะเพราะว่าเราก็ ทำสวนทุเรียนนะคะแปลงเพาะของแปลงของเรามีเยอะเลยทุเรียนนะคะเราจะรู้เลยว่าต้นไม้ชุดนี้อายุกี่ปีออกลูกต้นไม้ไซส์นี้นะคะลักษณะทรงพุ่มลักษณะลำต้นแบบนี้ปลูกกี่ปีจะได้รับผลผลิตอันนี้เราสามารถดูออกนะคะเราจะรู้ได้เลยเรามองเห็นต้นทุเรียนปุ๊บเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าทุเรียนไซส์นี้ปลูกกี่ปีออกลูกนะคะทุเรียนลักษณะลำต้นแบบนี้ปลูกกี่ปีสามารถที่จะออกผลผลิตให้เราได้นะคะถ้าทุเรียนต้นสูงโล่แบบนี้หลายปีนะคะสี่ปีก็ยังไม่ออกลูกนะคะแต่ถ้าต้นทุเรียนที่เขามีลักษณะเป็นทรงพุ่มแม่ทรงพุ่มกว้างนะคะ แล้วก็มีกิ่งกว้างกิ่งด้านล่างอ้วนกิ่งด้านล่างอวบแบบนี้นะคะรับรองได้เลยไม่ถึงสามปีออกลูกแน่นอนนะคะออกลูกแน่นอนนะคะไซส์นี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะถ้าใครจะโต้แย้งว่าไม่ใช่มาดูที่แปลงของเราได้เลยนะคะปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีทุเรียนยาวลิ้นจี่ อายุแค่สองปีกับแปดเดือนนะคะ ปีหน้าที่จะถึงเนี้ยแล้วจะออกลูกให้เห็นด้วยเต็มต้นด้วยนะคะ ออกลูกถึงโคนโคนโคนต้นเลยนะคะ ออกลูกตั้งแต่กิ่งล่างแบบนี้เลยนะคะ ปีหน้าไม่ใช่ชุดนี้นะคะ จะเป็นที่เราปลูกในแปลงไปแล้วนะคะ ปีหน้าพร้อมออกลูกแน่นอน เพราะต้นไม้เราจะดูลักษณะลำต้นแล้วก็ทรงพุ่มได้ว่าต้นไม้ชุดนี้จะออกลูกเมื่อไหร่นะคะ ของของที่แปลงของดาวเนี่ยยาวลิ้นจี่นะคะ ปลูกไปสองปีแปดเดือน ตอนนี้ต้นพันธุ์โคนอ้วนแบบนี้นะคะ ลักษณะทรงพุ่มแม่เสียบยอดต่ำแบบนี้เลย ก็คาดว่าปีหน้าเนี่ยสองปีแปดเดือนจะได้รับผลผลิตแน่นอน เดี๋ยวปีหน้าดาวจะไลฟ์สดให้ดูกันนะคะ ที่เป็นชุดที่เพิ่งออกลูกด้วยสวยมากนะคะ ทรงพุ่มเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเอาไปปลูกนะคะ ไม่เกินสามปีนะคะ รับรองได้รับผลผลิตแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบไม่กี่เข่งแบบนี้นะคะ ไม่มีพื้นที่ปลูกจะเอาไปโชว์หน้าแปลง หรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนเข่งไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาออกลูกในเข่งก็ได้นะคะ ชุดนี้เพราะต้นไม้ของเราไม่ได้สูงโล่นะคะ ต้นไม้เสียบยอดต่ำ ทรงพุ่มกว้าง เราต้องการให้เขาออกลูกได้รับผลผลิตแบบไวที่สุดนะคะ เราก็จะเสียบยอดแบบนี้ แล้วก็เลี้ยงต้นไม้ ทรงต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้ โคนต้นอวบนะคะ โคนต้นอวบ โคนต้นแข็งแรง มีกิ่งเยอะ กิ่งกว้างแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้ต้นไม้ที่ได้รับผลผลิตที่รวดเร็วนะคะ เนี่ย ชุดนี้ อ่า ไม่เกินสามปีออกลูกแน่นอนนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เสียบยอดต่ำไซส์เข่งเล็กของเรานะคะ เข่งเล็กนะคะ เนี่ยไซส์เข่งจะเป็นเข่งเล็กแบบนี้ แต่ต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่นะคะ ต้นนี้จะเป็นหมอนทอง ต้นนี้ไม่ใช่ อ่า แต่จะเป็น อ่า ไซส์เข่งเล็ก แล้วก็ทรงพุ่มกว้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูทรงพุ่มทุกต้นนะคะ ของเราเนี่ยลักษณะเห็นไหมคะเนี่ย ทรงพุ่มจะสวย เดี๋ยวเราจะเดินห่างๆ เอ้ย ตรงนี้มันสกปรกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับห่างนะคะ ก็ให้ให้ลูกค้าดูนะคะ เนี่ย ดูทรงพุ่มของต้นทุเรียนนะคะ เนี่ย ทรงพุ่ม อ่า ทรงพุ่มกว้างแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ลูกค้าจะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมออกลูกนะคะ อ่า ลูกค้าที่ต้องการนะคะ สิบเข่ง เราแถมให้หนึ่งเข่งเป็นสิบเอ็ดเข่ง ลูกค้าท่านไหนต้องการแบบสี่เข่งห้าเข่งก็เข่งละ สองพัน บาท ลดราคาเป็นชุดโปรสุดคุ้มราคาพิเศษที่สุดเลยนะคะ สำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะคะ ดูนะคะ อ่า ลักษณะลำต้นเห็นไหมคะเนี่ย โคนต้นจะอวบมากนะคะ ดูทรงพุ่มที่กว้างนะคะ ทรงพุ่มที่เขากว้างเห็นไหมคะเนี่ย อ่า กว้างสามารถสร้างยอด ได้ทั้งทรงพุ่มเลยนะคะ สวยมากนะคะ ต้นไม้เห็นไหมคะเนี่ย ชุดนี้นะคะ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เข่งละ สองพัน บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย ทุเรียนที่เป็นทรงพุ่มสวยแบบนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ด้วยนะคะ เนี่ย ดูนะคะ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ลำต้นเนี่ย โคนต้นนะคะ ลำของเขาจะแข็งแรงมากนะคะ ดูนะคะ ลำ ลำโต ลำอ้วนอ่ะ ลำเกือบ เกือบเท่าข้อมือเลยนะคะ แล้วดูกิ่งนะคะ เนี่ย กิ่งของเขาจะกิ่งล่างจะแข็งแรงมาก สามารถแผ่ลำต้นแผ่ทรงพุ่มได้โตแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เข่งนี้ สิบแถมหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ยหาซื้อไม่ได้นะคะ เนี่ยต้นไม้ชุดแข็งแรงที่เราเอามาลดไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราเอาต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงมาลดให้ลูกค้า ไม่ใช่เอาต้นไม้ที่ไม่สวย ไม่ใช่เอาต้นไม้ที่ไม่โตแล้วมาลดให้ลูกค้า เราเอาต้นไม้ที่เจริญเติบโต พร้อมที่จะสร้างทรงพุ่มอ่าสร้างยอดได้แบบนี้มาลดให้ลูกค้านะคะ เราไม่ได้เอาต้นไม้ที่มันไม่สวย ไม่ได้เอาต้นไม้ที่แกร่งมาลดนะคะ เราเอาต้นไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมาลดให้ลูกค้านะคะ เนี่ยดูนะคะเนี่ยยาวลิ้นจี่ไซส์เข่งเล็กนะคะ ลักษณะของเขาแบบนี้อ่าเข่งเล็กเสียบยอดต่ำกระโดงนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ กิ่งแบบแตกสวยมากนะคะ เนี่ยแบบนี้ ต้นไม้ทรงพุ่มสวยสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ เราก็เอามาลดเป็นชุดโปรให้กับลูกค้าเนี่ยเสียบยอดต่ำดูนะคะลำต้นของเขากิ่งล่างจะอยู่ติดกับเข่งเลยนะคะ อันนี้จะได้ทรงพุ่มที่ครอบดินเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวปีหน้าก็จะ ต้นจะโตเท่าขาแล้วนะคะ ชุดนี้เห็นไหมคะ อ่า สมบูรณ์มากเนี่ยนะคะ ลักษณะลำต้น คือสวยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกต้นเนี่ยนะคะ เราไม่ได้เอาชุดไม่สวยมาลด เราไม่ได้เอาทุเรียนไซส์เกรงมาลดนะคะ เราเอาทุเรียนที่สวยที่สุดเนี่ยมาลดชุดโปร เอาทุเรียนที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมาจำหน่ายให้ลูกค้านะคะ อ่า มาลดเป็นชุดโปรให้ลูกค้า ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วต้นไม้จะโตไวนะคะ โตไว แล้วก็อาจจะได้มาสั่งซื้อทางร้านเราอีกนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ต้นไม้โปรพิเศษชุดนี้เนี่ยดูนะคะเนี่ย คือเสียบยอดต่ำทั้งหมด กระโดงทั้งหมด ทรงพุ่มกว้าง สวยทั้งหมดทุกต้นเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อืม เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีที่ว่างนิดหนึ่งเพราะว่าลูกค้ามาเอาไป ต้นไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้ยาวลิ้นจี่เข่งเล็กชุดนี้ดาวยังไม่ได้เปิดขายเนี่ย วันนี้เปิดขายเป็นวันแรกเลยนะคะ ลงคลิป เปิดขายเป็นวันแรก แล้วก็เป็นราคาลดชุดโปร แล้วก็แถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ชุดนี้ปกติเราจะยังไม่ได้เปิดขายทุเรียนยาวลิ้นจี่เข่งเล็กแบบนี้นะคะ เข่งเล็กกระโดงเสียบยอดต่ำแบบนี้ ปกติยังไม่ได้ไม่เคยลงคลิปเปิดขายเลยนะคะ ชุดนี้ วันนี้ดาวก็มาลดให้พิเศษเลย ต้นไม้ชุดสวยนะคะ อ่าสนใจนะคะ ลดกันแค่ห้าวันนะคะ ชุดนี้หรือว่าต้นไม้หมดนะคะ ถ้าหมดก่อนก็ก็ก็จะจบกันแค่นั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย ชุดนี้ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ส่งกล่องเคอรี่ไม่ได้นะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาวก็จะวางอ่า ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้หน้าคลิปนะคะ